วันที่ เก้า กันยายนมีผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปสุดระทึกหลังช้างและควาญช้างจมน้ำมิดทั้งตัว โดยระบุข้อความว่าจังหวะเดียเข้าไปกอดชื่น แอดร้องไห้แล้ว แฮชแท็กพังชื่นใจ Elephant Thailand แฮชแท็กชื่นใจ แฮชแท็กพลายบัวบาน แฮชแท็กคนรักช้าง แฮชแท็กหมู่บ้านช้างบ้านตากลางสุรินทร์ แฮชแท็กซุ้มเขียวของบัวบาน โดยในคลิปช้างพังชื่นใจจมอยู่ในน้ำมิดทั้งตัวพร้อมกับควาญช้าง มีเพียงงวงชูขึ้นมาหายใจในบางช่วง และกระแสน้ำที่แรงก็กำลังพัดทั้งคู่ลอยออกจากฝั่งไป ระหว่างนั้นชาวบ้านที่เลี้ยงช้างก็พยายามเอาเรือเข้ามาผูกเชือกไว้กับพังชื่นใจ เพื่อลากเข้าสู่ฝั่ง ซึ่งการช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากกระแสน้ำที่ไหลแรง ประกอบกับช้างน้ำหนักมาก จึงทำให้การช่วยเหลือครั้งนี้เป็นไปอย่างทุลักทุเล และต้องใช้เรือลากจูง ในขณะที่ควาญช้างก็ไม่ทิ้งช้างพังชื่นใจกอดกันไว้ตลอด กระทั่งผ่านไปสักครู่ก็สามารถดึงพังชื่นใจ พร้อมควานขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย ซึ่งระหว่างนั้นคนเลี้ยงก็วิ่งเข้าไปกอด พร้อมกับร้องไห้ทำให้คนที่ลุ้นอยู่โล่งใจบางคนถึงขั้นน้ำตาไหลเลยทีเดียว